ายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีสักการะพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ และปฏิบัติธรรม ผ่านการถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณช่อง จี บี เอ็น จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัด ผ่านระบบออนไลน์ พร้อมกันนี้ผู้แทนประธานบุญพิธีเจ็ดท่าน ได้น้อมนำผ้าไตรถวายแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระครูโสธิธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมทั้งได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ